น้ำฟองสบู่ทำไมเหลือแค่นี้
ไม่ใช่ นี่
ใช่ น้ำฟองสบู่มันหกนะทุกคน ไม่รู้ใครทำแหละ ยังไม่มีใครบอก แต่เนี่ยเราต้องใช้ขวดเติมเราแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันหมดแล้วจ้า พี่ฮาร์ปจะมีอะไรมาโชว์เด็ดๆบ้างมาดู กลางแล้วทำยังไง วิ่งไป ใครจะแบบว่าเจ๋งกว่ากันนะ ใครจะมีท่าอะไรเด็ดๆกว่ากัน ไหนล่ะ ไหนทางออก
กดเลยให้กดเลย
ยังไง หมุนรอบตัวเหรอ
ฮาร์พฮายน์ ที วี ฮาร์พฮายน์ ที วี
วันนี้เราจะมาเลือกที่เป่าฟองสบู่กัน มาดูกันว่าเราจะได้แบบไหน ดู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  เอาเอาขวดไปไว้เติมด้วยไหม เอาขวดไปไว้เติมด้วยไหม มีที่เติมด้วยนะนี่ มีตั้งแต่ขวดเล็ก ขวดเล็ก ขวดกลาง ขวดบิ๊กบึ้มเลย ขวดใหญ่ ดู มีขวดใหญ่ดู โอ้โห นี่เราเอาไปไว้เติม เราจะเอาขวดไหนพี่ฮับ พี่ฮับเราเอาไปไว้เติมเอาขวดไหน สีฟ้าใช่ไหม
ไม่สีชมพู
อันไหนเซฮายอาเซฮายเลือกเอาขวดไหน
มามิดู
อ๋อ
ดู
คนนั้น
หึอย่าเพิ่งเปิดนะ มันจะหก
มาดู
อ่ะเอาเซฮายจะเอาขวดนี้ไปไว้เติมใช่ไหม โอเค
นั่นคนมามีเลย
นี่คือ นี่คือน้ำ bubble น้ำฟองสบู่
ปืนบับเบิ้ล
เยอะมากแต่เซฮายเลือกขวดนี้ แล้วก็เราได้อันไหน ไหน เราได้อันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นี่เลย ใหญ่ ใหญ่ไหมครับ
ขอไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวใหญ่มาก อย่าเพิ่ง เอาอันนี้นะ
ขอไปจ่ายตังค์
สรุปได้อันนี้นะ ใหญ่มาก ดูดูที่เป่าข้างในใหญ่มาก
ขอไปจ่ายตังค์
มีตังค์เหรอ
ใช่
เอาอันนี้นะ
ตังค์แม่
ไป ไปเล่นเดี๋ยวจะเอาไปเล่นกัน
ตังค์
มาแล้วจ้า นี่นะ นี่นะ อยู่ในถุงนี้ทุกคน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เกิดเรื่องใหญ่ทุกคน คือ น้ำฟองสบู่ น้ำฟองสบู่ ทำไมเหลือแค่นี้
ไม่ใช่ นี่
ใช่ น้ำฟองสบู่มันหกนะทุกคน ไม่รู้ใครทำแหละ ยังไม่มีใครบอก แต่เนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้เอง แต่ไม่เป็นไรเราซื้อขวดเติมมาใช่ไหม เติมได้เลยเอามาพี่ฮับเติมเติม เราเราต้องใช้ขวดเติมเราแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันหมดแล้วจ้า จะบอกว่าห้ามมีการแย่งกันขอร้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีแค่แท่งนี้แท่งเดียวในร้านน่ะ ที่เป็นที่เป่าฟองสบู่ใหญ่แบบเนี้ย แต่น้องบอกว่ามันเป็นมีดดาบไงเนี่ยทุกคน มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นของผู้ชาย น้องก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรให้พี่ฮาร์ป
น่าจะเล่น
<laughs> โอ้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเติมจนล้นเลยดิ
ได้เวลามือ
จะทดสอบก่อนเลยเหรอ กลางออก
กดเลยให้กดเลย
ยังไง เอ้าโหเป่าก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าพี่ฮาร์ปเขาไม่ชอบเป่า เขาจะชอบทำเป็นตัวหนอนยาวๆที่แบบวิ่งรูดเลย
แต
อ่ะ
่
ต้องสลับกันเล่นนะจ๊ะ จะบอกให้เลย เพราะว่ามันมีหนึ่งอัน
สลับกันเล่นมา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 
ใช่แล้ว สลับกันเล่นนะจ๊ะ พี่ฮาร์ปจะมีอะไรมาโชว์เด็ดๆบ้าง มาดู กลางแล้วทำยังไงวิ่งไป อ้าว น้องไม่ได้นะน้องอะ ไฮ พี่ฮาร์ปยังไม่ได้ฟองเลยให้พี่ฮาร์ปได้ฟองก่อน
ไม่ได้
เอาเหรอ
ยังไม่หมดก่อน
ไม่หมดเต็มขวดเลยขวดเติมเราอะ
ไม่ไม่อยากเล่น
นี่อัตราน้องพี่ฮาร์ปตาน้อง <laughs> หาเอายาวๆนะต่อเขาคิวต่อไปยาวๆนะ อ่ะดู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 เขาดูเขาเขาจะมีท่าอะไรพิเศษเดี๋ยวมาดูว่าใครจะแบบใครจะแบบว่าเจ๋งกว่ากันนะใครจะมีท่าอะไรเด็ดๆกว่ากัน ไหนล่ะ ไหน โอ้โหโอ้โหใกล้แม่เกินไปละ <laughs> อย่ามาทางนี้สิทำไมไปทางนู้นบ้าง ยังไงเอามาแล้วพี่ฮาร์ปมีท่าอะไรเจ๋งๆมาดู ยังไงยังไงหมุนรอบตัวเหรอ หมุนรอบตัวเหรอโอ้โหเซฮาย อ่ะปะตาเซฮายพี่ฮาร์ปให้น้อง เอางี้คนละสองทีดีกว่าคนละสองทีก็ได้พี่ฮาร์ปไปเล่นบอลรอก็ได้อะ คนละสองทีจะได้เล่นยาวๆ เซฮายทำยาวๆเป็นไหม โอ้แรงไงถ้าเราแรงมันจะมันจะ ฟองมันจะแตกใช่ไหม ใช่ฟองมันจะแตกถ้าเราทำแรงอ่ะ ค่อยๆเบาๆเซฮายลองเป่าดิกลางแล้วก็เป่า นี่ โอ้โห โอ้ตีเลยเหรอ กี่ครั้งแล้วเนี่ยสองยัง สองแล้วตาพี่ฮะทุกคนเดินมาจุ่มตรงนี้ก็ได้
ไม่ตาเสียหาย
เดี๋ยวแม่ถือให้
ตาใคร
จะได้ไม่หก อาตาพี่ฮาร์ปเซฮาย เอาให้พี่ฮาร์ป
ไม่ได้เก็บ
เออเก็บอ่ะ น่าจะมีสองอันเนาะจะได้ไม่ต้องแย่งกัน อ่ะอันนี้แม่เป็นคนถือให้ก็ได้เวลาทำจะได้สนุก ฮาร์ปขอหนอนยาวๆ โอ้โห เฮ้ยเหลือ พี่ฮาร์ปแค่ครั้งเดียวเองยังไม่เสร็จเลย
แค่นั้นแหละ ถ้าไม่ได้ก็แค่นั้น
จะให้ออกมา โอ้โห
พี่ก็ต้องให้น้อง ไม่ใช่ ใช่
เอาตาเธอไหนเธออุ้ยอุ้ยโอ้โหทำยาวมากเลยอะโอ้โหเด็ดเจ๋งมาก อ๋อมันล้นมืออ่ะเร็วเร็วเร็วเซฮายอย่าเอามือไปใส่อย่างนั้นดิ อ่ะเร็ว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  เซฮายอีกครั้งหนึ่งจ้ามันจะมืดแล้วนะจ้าทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นฟองสบู่เอายัง ไปเบาๆจ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะรอรอทุกคนต้องรู้จักรอคิว อ่ะยังไงต่อจ้า พี่ฮาร์ปยังไม่ยังไม่พอกับการหมุนรอบตัวเหรอขอยาวๆทำไมมันทำยาวๆไม่ได้ถามก่อน
เพราะมันต้องจุ่มให้เยอะๆวะ
อ๋อเหรอ โอ้โหโอ้โห มันจะมืดแล้วเซฮายเธอต้องเร็วๆนะ ไหน โอ้โห อีกครั้งหนึ่งจ้า อีกครั้งหนึ่งจ้า ไปหาพี่ฮาร์ปเลยจ้าป้าวิ่ง <laughs> เอาให้พี่ฮาร์ปจ้า เราจะทำฟองสบู่ เป็นเส้นยาวเหมือนงูเลยนะจ๊ะ ไปจ้า
เพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โหทำไมเล็กงั้นน่ะ เซฮายหลีกทางนะจ๊ะ อ๋อพยายามหน่อยจ้า พยายามหน่อย อ่ะพยายามหน่อย พยายามหน่อย จุ่มแล้วก็วิ่งแบบวิ่งแบบ slow motion นะจ๊ะ ไปจ้ะ ยังไงคะ
ลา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 
อ้าว ฮะ ยังไม่ ยังไม่ติด ยังไม่ออกมา
ดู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 
คงไม่ได้ คงได้แต่ลูกใหญ่ใช่ไหม ถ้าแบบยาวๆมันทำไม่ได้ใช่ไหม ขอแม่ลองได้ไหม ขอแม่ลองได้ไหมพี่อาร์มาจับกล้องให้หมามีได้ปะ
อู้ได้
ลองแล้วนะ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ไงจ้าเรามีทำยาวกว่านี้นะจ๊ะ หนึ่งสองไปจ้า เฮ้ยมันได้ยาวนิดเดียวเองอะ ไป โอ้โห เด็ดมาก
ตาพี่ฮับ
ตาเสียหายว่าจะยังไม่ได้ฟองสบู่
หรอ
สั่ง
ใช่
อืมอ่ะอีกครั้งหนึ่งใช่สิอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะเร็วๆสิ มืดแล้วเนี่ย พี่อาร์ตเขาไม่ชอบยุง อืมเอามืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วจุ่ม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 แล้วก็ไป ยังไงมีท่าอะไรก็ได้ที่ไม่ต้อง ไม่มีท่าอะไรพิเศษเลยอ่ะ
มันเข้าใจ
เอาใครเป็นคนเก็บ โอ้โหใครจะเป็นคนเก็บ ฟองสบู่ โอ้โหไปสนุกไหมสนุกไหมไปเร็วๆมืดแล้ว พี่อาร์ตเขากลัวงูเฮ้ยไม่ใช่ พี่อาร์ตเขากลัวยุงบ๊ายบายไปแล้วเหรอโอ้ยไปแล้วไปแล้วเซฮาย
หมุนหมุนอันนั้นเอ้ย
ไป เซฮายบ๊ายบายไปแล้ว เอ้าทำไมไม่มาเก็บขวดอันนี้ ขวดฟองสบู่ก็ไม่เก็บทุกคนไปแล้วจ้า
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ